วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโปรเกม Chicken Gun นะครับวันล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน อันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นยิงทีเดียวตายนะ อันนี้สามารถหยิบปีศาจได้นี่ อันนี้บินได้ อันนี้ไม่ตาย โอเค ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ เอิ่ม อันไหนวะ อืม อันนี้อ่ะ มันมืดนะ นี่อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นในเซิร์ฟกันเลยปะ เซิร์ฟไหนดี เซิร์ฟนี้ก็ได้อ่ะ นี่ อ่า อย่างนี้นะผู้ชม อ่า นี่นี่อันนี้ อันนี้ ผมรอก่อน เนี่ยมันจะมีปีศาจใหม่ๆไหมเราปีศาจของโปรนะฮะ สามารถหยิบได้ด้วย เซิร์ฟนี่ นี่แน่ อันนี้เราสามารถยิงระเบิดได้เยอะๆนะครับ มันไม่ได้ยิงได้แค่ทีเดียวนะ อันนั้นทำไมมันไม่ได้อะ เออ นี่นี่ได้แล้ว นี่ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เอาใครแจกเมื่อกี้มีโปรด้วยเหรอ ผมไม่ได้แจกนะ มานี่ ไปไหน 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 เอาจุกวะเฮ้ย จุกเออ โดนสักที โอเคอี เดี๋ยวผมไปหา Easter egg ก่อน Easter egg อันนี้นะ มันจะอยู่หลังบ้านใน map นี้เลย map เนี่ย map ล็อบบี้เลย เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะมีหุ่นยนต์ตัวบิ๊กเบิ้มอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับท่านผู้ชม ไป ไปดูกัน วู้ อันนี้เสกหลังบ้านนะผมแนะนำไม่เสกหลังบ้าน ถ้าเสกที่อื่นนี่เราจะจมตายได้นะ แต่ผมใช้โหมดนี้ไปแล้วไง อันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนจะได้ไปไวขึ้น เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรท่านผู้ชม เฮ้ย มองไม่ชัดเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมดูก่อน เฮ้ย หุ่นยนต์ เฮ้ย หุ่นยนต์จริงท่านผู้ชม เฮ้ย จริงมีจริง หุ่นยนต์เนี่ย อุ้ย เฮ้ย มีจริง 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 อันนี้มีจริง เฮ้ย สวยมาก เฮ้ย โมเดลอย่างสวยอะ ขาแน่นๆเหมือนน้องไก่เลย อืม อุ้ยกินไม่ได้มันเป็นเหล็กดีกว่า เออ โอเคนะครับ ถ้าใครอยากได้โปรเกม Chicken Gun นะนี่แบบนี้ นี่อ่ะที่ผมหมุนอยู่เนี่ยที่หน้าผมเนี่ยเออ สามารถไปโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มันจะเป็นเกม Chicken Gun Pro เลยวู้ แล้วอย่าลืมดาวน์โหลดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย